อุ้มอ่องเอามานี่ย,ยังไปทางหนาเนาะบอกว่าสามผมองเห็นผูเบนแล้วโดยเวลาสิเบเลือนมาดีมั้ยฮ<อ>ักอ นน้องางามารอเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นได้สนาในการแข่งกินบาร์บีคิวฮัมเบิร์นนั่นเนองเนาะเพิ่นก็กินไปซีไม่แต่ว่าเขากินไปสา <c oughs> มไม่เพิ่นก็เลยได้เงินรางวัลเนื่งล้านกีบเพราะว่าพ่เพิ่นมาลอนั่นเองตอนนี้ก็พาเพิ่นมากินข้าวเปียกกูก้อนแล้วก็สีออกไปตากฟ้าเนาะเป็นได้ข้อรู้สึกกินฮัมเบิร์นบุ้ซึกแบบตื้นเต้น ทำแบมบัน,มน,นออก็แซ่บแล้วเนาะเอาโอเคเดี๋ยวเมาซื้อมากินเขาเปียกปูก่อนแซ่บคือทำแบ่อยู่อ่ะทำแบ,บ่แซ่บกว่า ไครพ่าผมซื้กคาสั่นให้เลือกระหว่างกินแฮมเบอร์กับขีซสลิงเอาอันใดขอกินแฮมเบอร์กันโหดไลน์อันนี้มันมาขนาดยังพวกทันได้ขี่เลยนี่เออเดี๋ยวไปลองเบิองแล้วสิติดใจนะฮะขนาดว่าไปเทื่อทัพอินนี่ก็ตื่นเต้นอยู่แต่ว่ามาเธอซองนี่สบายซิวๆนะเอาโอเคเนาะเดี๋ยวเ้าสิพาทุกคนไปจิบกาแฟอยู่กลางอากาศอืมแล้วก็ะทำกลางสายน้ำตกแล้วก็ปลอมไม้ไปเอากอมแล้ว

ไปว่าไปยังหรอกไปไปไปถือในแนนเด้อกองเด้ออันนีน้ำอีกต้นย่างเกลือุ้มกองเข้ามาเนี่ยไปทางหนาเนาะเอาวาสามด้วยเวลาสิเบรียนมาดิเนาะ Og hakk! Pust! ชงน้อยนึงถึงนับด้กับดังคักใช่ไเบรกบูได้อล oh, ุบมันป uh, oh, oh, ีนไปทางนั้นบเด็บไใ่มบเดียวเมื่อสำนักว่าเียมอ้าโอ้ขาทัน ข่อยชิมเ่อจังของพมืทางนี่อด้บูค้าจนสั้น <c oughs> <c oughs> โอเคตอนนี้เฮากับพอมสีผ้าน้องนางออกไปจิบกาแฟอยู่กลางอากาศแล้วอ้าโอเคพอมอ่ะไปตุ้ยใส่กระเบื้องที่บ้าน ไม่ได้ไม่ใหญ่ยังห่วงวัวเลยไหวเนาะ ดีเลยเป็นไงเป็นไงโอเคแล้วเที่ยวโมลาการเสื่อมทั้บยิบมาอะไรมัก็โอเควิวโคหดปีนเลยเมื่อนี้อากาศโคตรดีเลยเพราะว่าฝนโมตกนะแต่ว่ายุ่งกับเซก่อนที่บอกมาเมื่อกี้กับซองพ้นโต๊แห้งที่งคลิปเาเป็ไงฝนก็ต้องตกะคลิปบกซองแต่พ่อมาหอดอากาศโคตรดีเลยเพราะว่าโบมีฝนจะดีปีนอาที่กบเลยที่ เป็นไงล่ะออกมาวหอนเลวเป็นยังไง้วงมือซื้อไม่ท้อล่ะไม่ทัอมีาัม่ท้อนะโามันเป็นยังสี่แหล็กินทัมเบอร์มาเป็นยังสี่แล้วออ้าวโฆษณาเป็นแนวในวกูมกิน,อนโอวิวโคตดีเลย อีกสามเซนนะเซายานะวะเซาวยานะวะเซาวยนวะไหนไหน,งนทงาสนไปไปคืน

เกิดต่โดนแล้วยังมาสูงยังยังยืนมาเลยขาบ่เิมาจะวาเอาสุดเล็กหน่อยม่ใส่น่โอเคลิงมันสูงไปมมบนคนนม่สูงใลยเป็นตัวน้อยมินิส่มินิอุ้ยแต่เล รยากาศกดีเลยเนาะแต่ละมือน <öst> ีฝนตกมันบอ๊ม <laughs> ีตกมือแดดมีตกมือแดเนาะเท้าอ่งเนาะแมนบอ๊ะอันนี้เป็นเ้นที่เท้าสีกราฟมั้ยบอ๊ะเ้นสุดท้ายเซนที่เห้าสีทั้งเบิร์สีเนทั้งเบิร์ต

ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เฮาสิกลับไปบอนที่เฮามาแล้วสำหรับสลิงที่โหนอยู่ตาดฟ้านกับซีเซนอันนี้เป็นเซนที่สีเพื่อที่สิโหนกลับไปบอนเฮามาเองเป็นไงพ่อหูซึกน้องอ่างโอเคนะ okay, แล้วมวลบน,วนสิมาอีกว่าไหมนะบอกบอกือบอกแล้วน่า,นาจะนี่เกิดซีบ่อยอยากมาอีกโอเคพร้อมแล้วไปไปแล้ววันี้ うまい。<laughs> <laughs> ทางข้าโอเคขอแล้วโอ้ขามาตั้งวดอะไรนะวุนองหลังหน่อยแล้วยังจะอื่ยยังจะอื่ย ไปม้งโอเคโอเค thank y o จบทริปสำหรับการโฮนสลิงของน้องนางผห้น่าภูษณาต้องเป็นแบบนี้นะภูษนา เซียวเหนียวกับแจกคนะเดี๋ยวเถอะนะสิาพาไปอีกนะ